สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มีรถเก๋ง toyotaaltis เคยเป็นอดีตแท็กซี่ แต่ตอนนี้ปลดแล้ว เคยติดแก๊ส แก๊สไม่มีแล้ว เอาแก๊สออกแล้ว รถ toyotaaltis ปี สองพันเจ็ด ยาง bridgestone สี่เส้น ช่วงล่างไม่ดัง น้ำไม่ดัน ฟันไม่ไหล รถสีแดง ลงเล่มเรียบร้อย ทะเบียนกรุงเทพเลขสวย ภายนอกสีสภาพ มีลวดลายมีเป็นรอยนิดหน่อย ตามอายุการใช้งานสภาพสีภายนอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสภาพข้างใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่างดี ไม่มีดังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังเลย เครื่องน้ำไม่ดัน ฟันไม่ไหล แอร์เย็นปกติ เครื่องเล่นเดิมเล่นแผ่นได้ปกติ กินน้ำมันน้อย ผมใช้อยู่วิ่งไปลาดลี ไปสมุทรสาครหมดน้ำมันไม่ถึงสามร้อย จดติดง่าย ไปไหนมาไหนสะดวกเกียร์ธรรมดา ระบบไฟฟ้าเดิมๆของ toyotaaltis เลย ทั้งสี่ประตูรูดขึ้นรูดลงได้ปกติ แต่ประตูด้านคนขับบุบหน่อย เจ้าของเก่า เขาไปเปิดกระแทกเสาบ้านก็เลยบุบ สีภายนอกพูดตรงๆว่าพอไปได้ไม่น่าเกลียด เป็นรอยนิดหน่อยตามจุดที่ผมถ่ายรูป เครื่องดีเกียร์ดี ไปฟังเสียงเครื่องกันเลยครับน้ำไม่ดันฟันไม่ไหล เสียงเครื่องนิ่งเงียบ ใครสนใจราคาไม่แพงโทรติดต่อได้ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด เจ็ด สอง เก้า นะครับ ขายถูกถูก